ชั่วโมงแรกอยู่กับผมนะครับดีเจชายเจนะครับทีมงานหนุ่มพอทองเซอร์วิสครับ พร้อมด้วยสาวสวยโคโยตี้ กับสุดยอดนะครับรถเสียงใจบุญนะครับ วันนี้นะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม วันนี้นะครับสินค้านะครับมาประมูลได้นะครับผม ร่วมสมทบทุนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากมายด้วยนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับวันนี้ เริ่มต้นชั่วโมงแรกกับดีเจชายเจ สาวสวยนะครับที่ท่านเลือกแล้วนะครับประจำรถได้เลยนะครับยืนขึ้น standby ยืนขึ้นเนอะ เซ็กซี่ชั่วโมงแรกครับผม โชว์ความเซ็กซี่มาครับผม ทักทายด้วยสมาชิกนะครับจากแก๊งด้วยนะครับ ชมรมดังแบบพอเพียง ชมรมคนหูหนวกด้วยครับผม ทักทายอย่างพี่กิติด้วยนะครับ รักยาวๆ2 ทุ่มตรงครับกับดีเจชายแดง กับความเซ็กซี่ความน่ารักตรงนี้ด้วยนะครับ กับสุดยอดรับพลังเสียงคนใจบุญ ขอบคุณอย่างพี่ boy Hydraulic ด้วยครับผม ที่สร้างสรรค์งานในวันนี้นะครับ ขอบคุณช่างภาพด้วย วันนี้เราไปทึกวิดีโอด้วย เราจะออกวิดีโอด้วยกัน One two three ใส่เอาใส่เอา เซ็กซี่ด้วย เราเหลืออยู่นะครับหลายสาวเลย มีคนเลือกแล้วด้วย อีหนูค่อยๆลงลูก พี่เอ็มครับ พี่เอ็มคาริโอครับ ไม่คิดจะเลือกน้องมากเลย ตั้งแต่มีเมียนี่ไม่เคยเอาโคโยตี้เลยเนาะ ขอบคุณทีมงานนะครับทีมงานโคโยตี้นะครับคุณภาพ โดยพี่ติ่ง พี่ติ่งนี่ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ เฮ้ย ทีมงานบิสซี่แค่ ไคลแม็ก ดักไวเดอร์ เฮีย เฮีย สเต็ปด้วยสาวๆ โอ้โหบนราคาเลยอะ ร้านอะไรวะนะ โอ้พี่ช่างสร้างมาก ปล่อยให้น้องเล่นบนหลังคาเลยหลังคาหรือบนหลังรถวะ อ๋อแผงซาเขาสูง เฮีย พี่เอ็มครับเอาน้องไหมครับ ช่างใหญ่ครับปรึกษากันใหญ่เลย พี่เอ็มช่างใหญ่ครับเอาน้องไหม เอาอยู่แล้ว พูดไม่เกรงใจเมียเลย เฮีย ชะชะ สเต็ปด้วย ห้วยส้มมอเตอร์โชว์
Bring the action.
ใช้เอวหน่อยสาวๆอยู่กับดีเจชายเจต้องใช้เอวลูก เยอะ วันนี้ก็สุดยอดรถพลังเสียงด้วยครับผม One two วันนี้ขอบคุณมากมายด้วยนะครับผม มิตรภาพไดนาโม เจฟสาวบ้านว่างลพบุรี ชมรมนะครับคนรักเครื่องเสียงสระบุรี ช่างรักดัดราง แม็กชอบสิงห์บุรีสทนั่นเลยนะ ธงชัยอะไร ซอย 12
Bring the action.
เอาอีหนูขายออกแล้วก็เป็นลงกับพี่ลูก พี่อุ้มน้องไปด้วย ช่างใหญ่มรพอ แจ็คคักแขกของหนึ่งปทุมธานี
Kolejny raz, ja nie wiem, który to z kolei. Jestem w moim ulubionym klubie.
ทักทายทีมงานนะครับโตโยต้านะครับ
Miejsce,
สาขาพัฒนานิคมด้วยนะครับผม
to machnę i zamawiam lit. Wokoło
เซียโด
panie kręcą się radośnie,
อีชิยูช็อป
uśmiechem swym wabią, więc zapraszam je. Siadaj słodziaku, bitkę zaczynam jej. Poleję drink, zanim nawinę.
รวมถึงเสียหน่อยด้วย
Ja wiem, że to teraz będziesz ty
ฤทธิ์แอร์ซาว
miała ze mną wszystkie sny. Będziesz kochać i całować mnie.
บรรลือทรัพย์คาริโอซอย 12
Jesteś w tym klubie. Ja wiem, że to teraz
สมรมดังแบบพอเพียง
spełniała ze mną wszystkie sny. Będziesz kochać i
เอฟคาริโอ
najgorętszą laską jesteś.
สุเทพแอร์ซาว
Jesteś w tym klubie. Jesteś w tym, jesteś w tym.
เสียแบงค์รวมชาติก่อสร้าง
Bring the action.
อี14 โวลต์สวิกโมแรง เปิ้ลกาแฟโบราณ เหลืออีก3สาวแค่นั้นครับผม
32 sekundy dzieli mnie od tego. Niebawem ona pęknie, mówię ci kolego. Jeszcze chwila, a
กับงานห้วยส้มมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 2 ด้วยครับผม
jej słodkie wargi. 15 sekund, widzę, że mam fart, bo moja
โชว์พลังเสียงให้สุดเสียง
a grzana pochyla
พลังเบรกให้สุดใจ
usta swe. Teraz to wiem, że
กับงานบุญให้หมดกระตังเลยวันนี้
ja wiem,
ทุ่มกันสุดตัว
będziesz ty spełniała
คิดเงินขอให้ได้เงิน
będziesz
คิดทองขอให้ได้ทอง
kołować mnie. Najgorętszą laską jesteś ty, lubię, jesteś ty, lubię, jesteś ty, jesteś ty,
เซ็กซี่หน่อยแล้ว One two
lubię.
ทักทายพี่ปุ๋ยด้วยครับผม ชมรมดังแบบพอเพียง เซ็กซี่
มีเสียงกลางดันขึ้นมาครับ ทีมนี้บ้าเสียงกลาง
มาเสียงกลางจริงๆครับของหนักๆชั่วโมงนี้กลายเป็นดีเจฟองฟัดไปแล้ว
ไอ้บ้ามีลูกโป่งด้วย
อารูปโป่งครับรูปโป่ง
ไม่มาเว้ย
สักครู่ที่มาอัปเดตกันนะครับในเรื่องของพี่ๆครับหวดกันอีหนู
เอาแล้วด้านล่างขึ้นแล้วเว้ยเฮ้ย ดูอาการแล้วได้ feel แน่นอนเลย เฮ้ยบุหรี่อะไรสีเขียววะ ไอ้ยัดแค่กินงี้กินได้ใช่สิมึงนอนนี่นี่
One two three four
เฮ้ยรับตังค์ก่อน
ผมอ่านแค่นี้ครับ e switching 14.4 วอลต์ เรื่องราวของ switching โมไฟแรงๆ
ขอบคุณเจ้าพ่อสวิตชิ่งโมด้วยครับ
E 14.4 วอลต์ครับ เสียงกลางของหนัก
หลับตาไหมวะ ขาดไปแล้ว รถใครวะน่ะ
แรงจริงยัดแค่เอ็กเลนี่หว่า
ขอบคุณมากมายที่ช่วยแห่กันมานะครับ
If you don't give a fuck, put your hands up. If you don't give a fuck, put your hands up.
เยอะ ไอ้บ้าท่านี้ท่าลิขสิทธิ์ด้วยเฮ้ย เอาแล้วพี่กูเอาของไหว้ครูมาให้อีกแล้ว
พูดง่ายๆวันนี้เพลงนี้ครับเป็นเพลงทรมานเสียงกลาง โคกนัก
If you don't give a fuck, put your hands up. If you don't give a fuck, put your hands up. If you don't
จ๋า
put your hands
หืม น่ารักอ่ะมีแฟนยังครับ อยากได้ผัวเป็นดีเจไหม พ่อจะเลียให้ล้มนะครับให้ลาบเลย ค่ายไหน
พ่อ
พ่อเอก นี่เปิดเพลงให้พ่อเอก BCK เลย